สวัสดีครับ พบกับนัท สิบเก้า ศรีปกรณ์รถมือสองที่คุณวางใจกับช่วงรถเด่นเย็นนี้กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ คลิปนี้ใครกำลังตามหากระบะสี่ประตูยกสูงเกียร์ออโต้ที่เน้นเรื่องความอึดถึกทนบอกเลยตัวนี้ไม่ผิดหวังแน่นอน ขอต้อนรับทุกท่านพบกับ สองพันสิบเก้า Toyota Hilux REVO ROCCO สองจุดสี่ Prerunner สี่ประตู Auto ไม่ เก้าหมื่น โตโยต้า Hilux Revo นะฮะ สุดยอดรถกระบะที่ทั้งอึดถึกทนและประหยัดน้ำมันแถมยังขับสนุกด้วย แล้ววันนี้เป็นรุ่นพิเศษเลยนะฮะ นั่นก็คือ Rocco นั่นเอง เป็นตัว สองจุดสี่ Prerunner สี่ ประตู Auto ขับ สอง ล้อ เหมาะสำหรับคนที่ต้องการการใช้งานแบบทั่วไป วันนี้เป็นรถบ้านมือแรกมือเดียวเลยปีผลิต สองพันสิบเก้า แท้นะฮะ ตัวนี้ออกห้างป้ายแดง เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทรับประกันโครงสร้างไม่มีชนหนักไม่มีตัดต่อไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมเลขไมล์แท้ๆ เก้าหมื่น กิโลเมตรรับประกันซื้อคืนเต็มราคานะฮะเพิ่งล้างเสร็จมาสักครู่นี้เลยนะเดี๋ยวเราให้ดูสีสันผิวพรรณที่ท่านเจ้าของเดิมให้เรามานะฮะว่าสภาพสวยขนาดไหนหรือมีอะไรต้องเก็บงานเพิ่มบ้างหรือเปล่ามาดูพร้อมกันเลยกระจังหน้าตัวนี้เป็น Minor Change เขาเรียกว่าหน้าหล่อแม่หล่อจริงๆเลยนะฮะเป็นสีดำเงาเท่ๆแล้วก็ล้อมกรอบด้วยสีเทาเข้มสวยๆคิ้วด้านบนเป็นสีดำเงาเท่มากเลยนะฮะตัดกับตัวรถสีขาวดูลงตัวมากไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์นะฮะมาพร้อมไฟ แอล อี ดี โคมไฟไฟตัดหมอกก็เป็น แอล อี ดี นะครับไฟหน้าสองฝั่งใสสวยเลยนะฮะมีไฟตัดหมอกให้ในตัวด้วยนะฮะอ่ะสีขาวมุกนะฮะสีสันเจ้าของเดิมให้มาก็ใช้ได้นะฮะดูแล้วไม่มีริ้วรอยอะไรใหญ่ๆต้องทำอย่างมากก็ขนแมวเบาๆดูแล้วก็มองแทบไม่เห็นนะฮะไปตามนี้ได้เลยนะเพราะใบยังบางมากนะฮะกันชนมีนิดหน่อยนะเดี๋ยวแต้มเอาแล้วกันนิดเดียวนะสะเก็ดนิดหนึ่งที่เหลือขัดไปนะฮะขัดไปแล้วกันขัดไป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 ให้หมดขัดไปอ่ะโอเคช่วงล่างด้านหน้านะฮะมุดลงไปก็ใช้ได้นะฮะยังสวยดูดีไม่มีชนไม่มีน้ำท่วมอะไรภาพรวมแถบขวานะฮะสีสันสวยใช้ได้นะฮะตัวรถขาวมุกแล้วก็ตัดกับกาบซุ้มล้อสีดำด้านเท่มากบันดงบันไดเป็นสีดำด้านสีสันดูแล้วเรียบร้อยดีนะ กระบะหลังสติกเกอร์สวยเคาะไปยังบางประตูสวยเลย นะฮะเคาะไปผิวดีผิวบางมากมือจับเป็นสีดำล้วน ยังไม่มี Smart Entry ให้นะฮะ มีฟิล์มและกันสาดเจ้าของเดิมแถมมาแล้วบันดงบันไดของเดิมโรงงานสวยกระจกข้างสีสันสวยเป็นดำเงาหลังคาก็เรียบร้อยดูแล้วไม่ต้องทำอะไรเคาะไปยังบางนะครับส่วนล้อก็จะเป็นดิสเบรกล้อหน้าอย่างเดียวนะฮะแล้วก็แน่นอนครับเอกลักษณ์ของ REVO ROCCO นั่นก็คือแม็กดำครับนี่คือแม็กเนื้อเดิมจากโรงงาน สวยดุเท่เลยนะดำล้วนๆตัดกับตัวรถสีขาวเท่มาก นะส่วนยางเป็นยางเดิมติดรถมาจากโรงงานของ Dunlop All Terrain Grandtec นะฮะเบอร์ยาง สองหกห้า หกสิบ อาร์ สิบแปด นะฮะพร้อมตัวรถนะฮะปี สิบเก้า นะฮะก็ยางก็หกปีกว่าแล้ว ก็เริ่มล้นๆนะฮะ อ่าเดี๋ยวชุดนี้พิเศษเฉพาะคนติดตามคลิปนี้เลยเดี๋ยวผมเปลี่ยนยางให้ใหม่สี่เส้นก่อนออกรถเลยนะฮะอ่ะซุ้มล้อเดิมๆนะไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำน้ำท่วมอะไรอ่ะล้อหลังดัมเบรกนะฮะแม็กหลังสวยมากนะครับสมบูรณ์ไม่มีถลอกอะไรส่วนยางเป็น Dunlop Grandtec พร้อมตัวรถเริ่มล้นๆแล้วพิเศษเฉพาะคนดูคลิปนี้เลยเดี๋ยวก่อนออกรถเปลี่ยนยางให้ใหม่สี่เส้นซุ้มล้อแชสซีเดิมๆนะฮะไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมเลขตัวถัง เอ็ม อาร์ ศูนย์ จี บี ลงท้ายด้วยหนึ่ง สาม สี่ สาม สาม หก หกคมกริบสวยงามประตูหลังขวาเปิดมาแล้วฮะขอบยางดึงออกมาฮะเม็ดอาร์คอยู่ครบสวยงามซอกในประตูแห้งๆสวยๆเดิมๆไม่มีชนหนักแน่นอนเสากลางขวาขอบยางดึงออกมาเม็ดอาร์คสวยงามซอกประตูด้านในนะฮะสติกเกอร์เรียบเนียนหัวน็อตเดิมๆไม่มีถอดไม่มีขยับอะไรนะฮะเสาด้านหน้าขวานะขอบยางเดี่ยวมาเม็ดอาร์คอยู่ครบ นะสวยแห้งเดิมหมดไม่มีชนหนักอะไรนะฮะแก้มขวาน็อตเดิมนะไม่ถอดไม่ขยับอะไร อ่ะ Rocco นะด้านหลังก็จะมีตัว roll bar ของแท้ติดรถมาจากโรงงานเป็นสีดำตัดสลับกับเทาเข้มนะฮะสติกเกอร์ Rocco สวยๆเลยนะพื้นกระบะด้านในของติดรถมานะฮะจากโชว์รูมแถมมาให้สภาพดูดีมากดูแล้วไม่ได้บรรทุกหนักอะไรเลยด้านหลังก็มีกระจกมีฟิล์มไล่ฝ้าให้เรียบร้อยนะฮะ ไฟท้ายขวาสมบูรณ์ครับกันชนหลังมีถลอกหน่อยๆนะเดี๋ยวเก็บสีบริเวณที่ถลอกให้นะครับเป็นสเปคเดิมของโรงงานฝาท้ายมีกล้องหลังให้สีสันฝาท้ายเรียบร้อยนะครับ นะไฟท้ายซ้ายขวาโอเคใช้ได้กันชนหลังฝั่งนี้เรียบร้อยนะฮะอามุดกันหน่อยล้อไหลยังอยู่ดีแชทซีเพลาล้อแหนบเนิบอะไรก็สวยงามเดิมๆหมดนะฮะตะเข็บซ้ายเดิมรูกลม สี่ แอล คมซ้ายขวาเหมือนกันเป๊ะ สี่ อาร์ คมคมตะเข็บซ้ายขวาเหมือนกันเป๊ะผืนกระบะแหวกดูหน่อยก็ยังสวยใช้ได้นะฮะไม่มี ผุไม่มีกัดกร่อนอะไรแถบซ้ายสุดท้ายแถบนี้ดูแล้วก็เรียบร้อยนะครับ สรุปแล้วคันนี้มีเก็บนิดๆหน่อยๆเองแค่ปลายปลายกันชนหน้าหลังเท่านั้นที่เหลือขัดเอาแล้วกันนะฮะดูแล้วมัน ยังดูดีมากนะครับสวย เคาะไปยังบางนะขัดไปให้หมดที่เหลือขัดไปขัดขัด แก้มก็ขัดกาบพลาสติกสวยบันดงบันไดสวย นะมือจับดำล้วนฟิล์มกันสาดสวยกระจกข้างสีสันดำล้วนไฟเลี้ยวเรียบร้อยล้อสวยมากไม่มีถลอกอะไรยางไม่ต้องพูดถึงเดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่ซุ้มล้อแชสซีสวยงามไม่มีชนแน่นอน อ่าล้อหลังซ้ายครับแม็กเรียบร้อยเลยสวยงามนะฮะยางเดี๋ยวเปลี่ยนให้ก่อนออกรถซุ้มล้อแชสซีเดิมๆไม่มีชนหนักแน่นอนประตูหลังซ้ายเปิดมาขอบยางดึงออกมาเม็ดอาร์คอยู่ครบ สวยงาม เสากลางซ้ายขอบยางเดี๋ยวมาเม็ดอาร์คอยู่ครบ ซอกประตูด้านในน็อตเดิมไม่ถอดไม่ขยับน็อตเดิมไม่ขยับไม่ถอดเสาหน้าซ้ายขอบยางเดียวมาเม็ดอาร์คสวยงาม ซ้ายขวาเดิมหมดครับแก้มน็อตเดิมหมดเลยนะภาษีต่ออะยังเนี้ยหกเก้าแล้วต่อแล้วขอบคุณเจ้าของเดิมมากใช้กันยาวๆเลยกระจกเดิมของโตโยต้านะฮะไปดูเครื่องยนต์กัน รีโวก็จะมีทั้งเครื่อง สองจุดแปด แล้วก็ สองจุดสี่ นะฮะตัวที่ขายดีก็คือตัวนี้แหละดีเซล สองจุดสี่ ลิตร หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะฮะเกียร์ออโต้หก สปีดสำหรับการใช้งานทั่วไปผมว่าก็เหลือๆแล้วนะฮะประหยัดถึง สิบสี่ โลลิตรด้วยได้ไมล์น้อยฮะ เก้าหมื่น กิโลเมตรไมล์แท้เลย โครงสร้างซอกในฝั่งขวาตัว อาร์ นี่คมกริบเลยด้านในเม็ดอาร์คสวยๆมีเบรก เอ บี เอส ด้วยครับ ซุ้มล้อเบ้าโช้คสวยงามแห้งสนิทซับนงซับในสวยแห้งรูกลมคมกริบแก้มขวาสติกเกอร์เดิมๆไม่มีแกะนะฮะคานเดิมหมดนะฮะรูกลมรูคมนะฮะ ซุ้มล้อซ้ายขวาเบ้าโช้คสวยแห้งคานหน้าฝั่งขวาจะมีตัว อาร์ คมๆแบบนี้มีลูกศรชี้เข้าด้านใน เป็นเอกลักษณ์ของ รีโวนะฮะหม้อน้ำเดิมของโตโยต้าคานเดิมฮะลูกศรคมๆรูกลมคมกริบฝั่งซ้ายตัว แอล คมๆเลยคานซ้ายเดิมแห้งนะคานทุกคานเดิมหมด ฐานแบตเตอรี่สวยมากแห้งสนิทเบ้าโช้คซ้ายขวาสวยแห้งเลยแก้มซ้ายแก้มขวาสติกเกอร์อยู่ครบไม่มีงัดแงะซับในสวยแห้งเดิมแผ่นเพจอยู่ฝั่งซ้ายผลิตพฤษภาคมปีหนึ่งเก้านะฮะรหัสเครื่อง สอง จี ดี ตัวถัง เอ็ม อาร์ ศูนย์ จี บี ลงท้ายด้วย หนึ่ง สาม สี่ สาม สาม หก หก เครื่อง สองพันสี่ร้อย ผลิตประกอบประเทศไทยแผ่นเพจเรียบเนียนสติกเกอร์มอกเรียบเนียนสวยงามซอกในซ้ายขวาเดิมหมดฝากระโปรงหน้าน็อตไม่เคยถอดสุดยอดมากครับ น็อตไม่มีขยับฮะด้านใต้แห้งสนิทสติกเกอร์ครบทุกแผ่นสติกเกอร์เนียนทุกแผ่นเม็ดอาร์คครบทุกเม็ด สติกเกอร์อยู่ครบเลยฝาโปรงน็อตเดิมทุกตัวฮะไม่มีขยับเลยฝาแท้สลักโตโยต้านะฮะ โอ้โหสุดยอดนะฮะเดิมมาก เก้าหมื่น โลเดี๋ยวฟังเสียงเครื่องยนต์กันหน่อย อ่ะเครื่องยนต์แน่นๆฟิตๆใสๆใหม่ เก้าหมื่น เดี๋ยวไปดูข้างในกันต่อครับ Rocco นี่จะเน้นสีดำนะฮะแล้วก็ได้เบาะไฟฟ้าคนขับด้วยเบาะหนังที่เห็นก็เป็นเนื้อเดิมโรงงานหมดทุกชิ้นสภาพสวยดูดีนะเป็นหนังสีดำด้ายเทา มีเหี่ยวมีย่นนิดหน่อยก็ธรรมชาตินะฮะรถสูงปีนขึ้นปีนลงถูขอบกางเกงมีบ้างแต่ภาพรวมถือว่าสวยนะครับ ไปตามนี้เลยแผงประตูสวยมาก เนียนใสไร้ริ้วรอยมีลำโพง tweeter ด้วยนะฮะ เจ้าของเดิมให้ฟิล์มอะไรไม่รู้อ่ะ แต่ดูดีนะฮะยังสวยใช้ได้ขอบคุณเจ้าของเดิมมากประตูหลังฟิล์ม สวยไม่รู้ฟิล์มอะไรแผงสวย นะฮะมีมือจับช่วยขึ้นลงมีแอร์หลังด้วยนี่ปรับทิศทางได้ด้วยนะฮะ ด้านล่างไม่มีอะไรอ่าตัวเบาะด้านหลังแถวสองก็สวยนะครับ เนียนกริบเลยเป็นเนื้อเดิมโรงงานหมดทุกชิ้นนะฮะยกเบาะขึ้นมาแล้วนะฮะด้านล่างก็จะเป็นที่อยู่ของอุปกรณ์แม่รงแม่แรงเห็นโครงสร้างด้านล่างเลยว่าสวยแห้งเดิมแน่นอนนะฮะ มาลองนั่งกันเลยนะฮะชอบมากเลยมีมือจับช่วยขึ้นลงด้วยขึ้นง่ายนะฮะ ปีนนิดหน่อยนะฮะ ถอยเบาะคนขับสุดแล้วก็ยังเหลือครับเข่ายังไม่ติดถือว่านั่งสบายนะฮะ ก็จะนั่งสบายกว่าแคปเยอะนะฮะแต่ว่าองศาการเอนก็จะประมาณนี้นะฮะอาจจะเอนไม่ได้เท่าพวก Fortuner หรือว่ารถเก๋งนะ แต่ถือว่าก็นั่งสบายอยู่ขึ้นลงง่ายสะดวกสบายเพดานก็โอเคดูแล้วไม่ได้เตี้ยอะไรนั่งแล้วถือว่าก็ยังโปร่งๆดี มีที่เท้าแขนตรงกลางให้นะฮะแบบนี้ประตูซ้ายหลังสวยครับเนียนกริบนะฮะฟิล์มก็ใช้ได้ตัวเบาะสวยนะครับเนื้อเดิมโรงงานทุกชิ้น ไม่มีริ้วรอยอะไรใหญ่โต ด้านล่างจะเป็นที่เก็บอุปกรณ์แม่รงแม่แรง จะเห็นตัวถังด้านล่างเลยว่าสวยแห้งไม่มีน้ำท่วมไม่มีสนิมนะฮะ ประตูสุดท้ายหน้าซ้ายครับ สวยเนียนใสไร้ริ้วรอย ฟิล์มก็สวยนะฮะ เบาะจะเป็นไฟฟ้าคนขับหนึ่งตัวฝั่งซ้ายปรับด้วยมือ หนังแท้เนื้อเดิมโรงงานสภาพสวยสวยเนียนๆเลยครับ ไปลองนั่งกันสำหรับตัว สองจุดสี่ ขับสอง ในปี สิบเก้า มันจะยังเป็นกุญแจเสียบแบบนี้นะฮะ แต่กุญแจสำรองก็มีให้ครบนะฮะ อ่ะ ปีนขึ้นมาแล้วมีมือจับด้านหน้าด้วยนะฮะ สตาร์ทมาแล้วไมล์ก็ถือว่าไม่เยอะหรอกสำหรับรถกระบะสี่ประตูยังไม่ถึงแสนโล เก้าหมื่นโลนะครับนี่ความประหยัด สิบสามจุดหก โลลิตรเลยนะฮะ เปิดแอร์ก่อนได้แอร์ดิจิตอลนะฮะ ปรับความแรงปรับทิศทางอะไรดิจิตอลหมด ความแรงได้ เจ็ด ระดับอุณหภูมิดิจิตอล มีแอร์ออโต้ด้วย นี่นะฮะ แอร์เย็นใช้ได้เลย คอนโซลด้านหน้านะฮะก็จะเป็นพลาสติกสีดำแข็งๆ ก็สวยดูดีนะฮะ ถุงลมนิรภัยด้านหน้า สอง ลูกนะฮะ แล้วก็ตัวหน้าจอนะฮะของเดิมติดรถมาจากโรงงานก็จะมีภาษาไทยให้ มี Navigator ด้วยนี่มีแผนที่นำทางให้ท่านเสร็จสรรพเรียบร้อย เป็นระบบสัมผัสนะฮะทั้ง สอง มิติ สาม มิตินะฮะก็ใช้ไม่ยากนะครับแบบนี้ตืดตืดตาดตาดนะไป กล้องหลังมีให้ในตัวมุมมองเดียวนะฮะพร้อมเส้นกะระยะให้ มี ดี วี ดี ให้ด้วยนะฮะ บลูทูธก็มีนะฮะ มีบลูทูธให้ เอ ยู เอ็กซ์ ให้โอเคครบเลย ด้านล่างนะฮะ Power Outlet รุ่นนี้ให้มาเยอะมากนะฮะ แล้วก็ ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ ก็มีนะฮะ เจ้าของเดิมเอากล้องคืนไปแล้วเดินสายทิ้งไว้ให้อ่ะไม่เป็นไร มีที่วางแก้วน้ำสองนะฮะ แล้วก็โหมดการขับขี่ทั้งแบบ power mode แล้วก็ eco mode นะฮะ แล้วก็เกียร์ออโต้หก สปีดเพิ่มลดเกียร์ได้นะฮะ หัวเกียร์สวยนะครับ คอนโซลตรงกลางสวย เบรกมือทั่วไปนะฮะ ที่เท้าแขนเป็นหนังนุ่มๆเลื่อนไม่ได้นะฮะ ด้านในอ้อมีปลั๊ก power outlet มาให้อีกช่องหนึ่ง เป็นปลั๊กไฟบ้านแบบนี้ ไม่มี cruise control ให้นะฮะสำหรับปี สิบเก้า มีเฉพาะพวงมาลัย multi function เพิ่มลดเสียงเปลี่ยนเพลงรับสายโทรศัพท์ โลโก้ยังสวยดูดีนะฮะ เดี๋ยวพวงมาลัยยังสวยมาก แล้วก็ปรับทิศทางได้ ครบเลย สี่ทิศทาง กระจกไฟฟ้าครับ สี่บาน ออโต้หนึ่งบานคนขับ เซ็นทรัลล็อกใช้ได้ กระจกข้างปรับไฟฟ้าฮะ พับไฟฟ้าด้วยนะ มีที่วางแก้วน้ำให้ซ้ายขวา ดีมาก กระจกหลังใช้การโยกในการตัดแสงสะท้อน มีช่องเก็บแว่นให้ด้านบนนะฮะ แล้วก็มีไฟให้เยอะเลย ตรงกลางอีกหนึ่งที่บังแดดเป็นสีดำนะฮะ ขวาจะเรียบนะฮะ ซ้ายมีกระจกให้คุณแม่บ้าน เพดานสวยครับ สีดำล้วนนะฮะ เจ้าของเดิมนะฮะเข้าโตโยต้าไม่ใช่เชล ถ่ายน้ำมันเครื่องตอน แปดหมื่นแปดพัน โลนะฮะ ก็ครบหมื่นโลพอดีเดี๋ยวรอบนี้เข้าโตโยต้ากระลาพฤกษ์ให้ ถ่ายน้ำมันเครื่องของเชลนะฟิลเซฟ ไส้กรองเปลี่ยนแล้วนะฮะ อ่ะเกะซ้ายบนล่างบนจะเป็น cool box เปิดให้แอร์ไหลเข้ามาได้ นะส่วนด้านล่างก็เกะทั่วไป นะเป็นที่อยู่ของแฟ้มคู่มือก็มีคู่มือให้เรียบร้อยนะฮะตืดๆนะคู่มือเยอะแยะมากมาย สำเนารถกันบ้างนะฮะปีผลิตครับ สองพันสิบเก้า แท้ป้ายกรุงเทพเลขสามตัวด้วยจดทะเบียนก็ สองพันสิบเก้า สีขาวมุกเลขตัวถัง เอ็ม อาร์ ศูนย์ จี บี ลงท้ายด้วย สามสี่สามสามหกหก เครื่องยนต์ สอง จี ดี สี่ห้าเจ็ดห้าแปดสามสี่ ดีเซล สี่สูบ สองพันสี่ร้อย ซีซี หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า ลองขับกันดีกว่าครับนะฮะอยู่ท่านี้เดี๋ยวถอยไปก่อนดีกว่า นะขออนุญาตถอยไปยาวๆก่อน ปึ๊บมีกล้องหลังให้ในตัวนะฮะ พวงมาลัยจะแน่นๆหน่อยๆนะฮะไม่ได้ถึงกับเบามากจะอารมณ์คล้ายๆเหมือนพวกกระบะรีโวทั่วไป พวงมาลัยมันจะหนืดๆหน่อย นะฮะ เครื่องยนต์ สองจุดสี่ ลิตร หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าแต่พุ่งมากโอ้โหพุ่งทะลุทะลวง ดูแล้วพละกำลังนี่เหลือๆแน่นอนเบรกจึ๊กเลยช่วงล่างยังแน่นยังนุ่มที่ชอบมากคือแอร์เย็นมากแอร์หนาวเลยฮะตอนนี้ มาดูความคล่องตัวของเขากันบ้างนะฮะกับการกลับรถในพื้นที่แคบๆนะฮะวงเลี้ยวดูว่า แคบขนาดไหนนะฮะค่อยๆคลานไปจะพ้นไหมหรือต้องโยก ค่อยๆกระดึบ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 ล้อเขาจะใหญ่นิดนึงนะฮะเพราะฉะนั้นวงเลี้ยวมันจะบานๆหน่อย นะฮะค่อนข้างบาน นะเพื่อความชัวร์เราโยกหน่อยแล้วกัน นะไม่ได้ถึงกับแคบ ตามสไตล์กระบะนะฮะความคล่องตัวเป็นรองนะฮะแต่วิ่งทางไกลนี่ขับสนุกขับสบายบรรทุกหนักได้ดีนะครับ เรื่องความคล่องตัวเป็นรองนะฮะตามไซส์รถนะฮะแต่วันนี้ถ้าใครอยากได้กระบะสี่ประตู Auto ที่เน้นความอึดถึกทนแล้วก็ดูแลง่ายกินง่ายอยู่ง่ายไม่จุกจิกอะไรถูกแล้วก็ราคาแข็งต้องตัวนี้เลยฮะ REVO ROCCO วันนี้ได้ใหม่ เก้าหมื่น เท่านั้นเองเดี๋ยวไปดูกันเลยฮะว่าราคาจากเฉียดล้านวันนี้เหลือเท่าไหร่ไปดู Hilux Revo นะฮะสุดยอดรถกระบะสี่ประตู Auto ที่ทั้งอึดถึกทนแล้วก็ขับสนุกด้วยเรียกว่าซื้อคันเดียวเนี่ยคุ้มมากๆเลยใช้งานได้ครอบคลุมทุกเส้นทางแน่นอนนะเป็นดีเซล ส จุดสี่ ดี โฟร์ ดี นะขับเคลื่อนสองล้อเกียร์ Auto สำหรับการใช้งานทั่วไปนี่ก็ถือว่าเหลือๆแล้วนะฮะเรียกว่าไปได้ทุกเส้นทางถ้าไม่ได้ถึงขนาดว่าต้องเข้าป่าเข้าดงหรือว่าออฟโรดนะฮะก็คือใช้งานทั่วไปเนี่ยครอบคลุมแล้วราคาออกห้างป้ายแดงนะ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทราคากันเลยฮะจากปกติ Walk in หน้าร้านนะฮะที่เราขายอยู่ หกแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะฮะวันนี้พิเศษกันไปเลยสำหรับคนดูคลิปนี้ซื้อเงินสดก็ได้จัดไฟแนนซ์ก็ดีราคาพิเศษลดเลยเหลือเพียง หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทโอ้ก็เรียกว่าประหยัดลงจากป้ายแดงเยอะมากๆเลยนะกับไมล์แค่ เก้าหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นเองเครดิตดีฟรีดาวออกรถศูนย์บาทได้เหมือนเดิมนะฮะนอกจากนี้ยังมี warranty ให้ท่านด้วยรับประกันเครื่องยนต์เกียร์กล่อง อี ซี ยู และอะไหล่กว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า รายการให้นานสูงสุด หนึ่ง ปีหรือ สองหมื่น กิโลเมตรพร้อมบริการช่วยเหลือฉุกเฉินฟรี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยและนอกจากนี้นะก่อนออกรถเดี๋ยวเราเอาเอาเข้าศูนย์โตโยต้าเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เปลี่ยนไส้กรองให้ฟรีน้ำมันเต็มถังให้ฟรีแบตเตอรี่เปลี่ยนลูกใหม่ให้ฟรีเติมลมยางไนโตรเจนให้ฟรีทำกล้องหน้ารถความคมชัดระดับ Full เอช ดี ให้ฟรีทำความสะอาดและรมควันฆ่าเชื้อโรคก่อนส่งมอบเช่นเคยอ่าใครตามหา REVO ROCCO อยู่นะฮะอยากได้สีขาวอยากได้เครื่อง สองจุดสี่ บอกเลยคันนี้สภาพดีไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับรีบ add ไลน์มาได้เลย ไอ ดี ไลน์ด้านล่าง ไอ ดี ไลน์ แอท หนึ่งเก้า เอส พี ค้นหาแผนที่ของเราได้ง่ายๆเข้าไปที่ Google Map พิมพ์ สิบเก้า ศรีปกรณ์เราอยู่ถนนกัลปพฤกษ์เปิดบริการทุกวันถ้าต้องการเดินทางมาดูรถโดยรถไฟฟ้า บี ที เอส ลงที่สถานีวุฒากาศประตูสองแล้วโทรหาทีมงานฝ่ายขายเดี๋ยวมีทีมงานไปรับไปส่งให้ถึงสถานีฟรี สิบเก้า ศรีปกรณ์รับซื้อรถทุกรุ่นทุกยี่ห้อให้ราคาสูงมีรถเก่ามาแลกเปลี่ยนรถใหม่ได้ง่ายๆติดไฟแนนซ์ก็ขายได้ปิดบัญชีให้รวดเร็วทันใจภายในหนึ่งนาที รถเด่นเย็นนี้คลิปหน้าจะถึงคิวของรถรุ่นไหนนั้นฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งให้กับช่องของเราด้วยนะครับวันนี้นัด สิบเก้า ศรีปกรณ์รถมือสองที่คุณวางใจขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า หนึ่งหมื่น คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา คาร์ฟอร์ชัวร์ ดอท คอม